สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พามาชมบอนสีสวน En Joy และไม้ด่างอีกแล้วนะคะ ที่สวนปราจีนบุรีของเรานะคะ นี่เราไม่เน้นขายนะคะ เน้นเก็บอย่างเดียว เก็บแล้วก็สะสมอย่างเดียวนะคะ ไม่มีเวลาขายกับเขานะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบเสียดายต้นไม้ พอเห็นต้นไม้สวยๆเราจะเสียดาย ต้นนี้นะคะมีนามว่าต้นบอนสีฮกหลง บอนสีฮกหลงจะเป็นไม้เก่านะคะเพื่อนๆ นี่ตั้งแต่อีเหนาฮกหลงนะคะ ก็จะเป็นไม้เก่าที่เราสะสมไว้ แต่ก่อนก็จะขายแต่บอนสีอีเหนาแล้วก็ฮกหลงเนี่ยค่ะ ขายดีมากนะคะ แล้วเป็นต้นไม้ที่ราคาไม่แรง แต่ว่าสวยงามมากๆ พอกัดสีสวยงามมากๆ ยิ่งขึ้นฟอร์มกอนะคะ พอเป็นฟอร์มกอก็จะสวย เป็นสวย สวยงามมากๆ นี่ดูสีนะคะ สีอุ้ยสีสวยงามมากๆเลยนะคะเนี่ย กัดสีสวยมากนะคะ กระดูกเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็พื้นก็จะเป็นสีชมพู กระดูกออกเป็นสีขาวๆ ขอบใบก็เป็นสีเขียว นี่ นี่ใบสวยงาม ใบสวยมากๆเลยนะคะเนี่ย เพราะว่ามันเป็นไม้เก่า นี่ อันนี้ก็จะเป็นฟอร์มกอนะคะ ฟอร์มกอ เราเลี้ยงแบบธรรมชาติ เราเอาไว้ตรงชั้นนะคะ เอาไว้ตรงชั้นไม่ได้เอาใส่ในตู้นะคะ อันนี้เราเลี้ยงมาหลายปีแล้วนะคะ เลี้ยงมาหลายปีแล้วมันก็ยังแบบฟอร์มมันก็ยังฟอร์มกออยู่ประมาณสี่ต้นนะคะ ฟอร์มกอสี่ต้นเราก็จะเลี้ยงสะสมไว้นะ นี่เลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้ดูนะคะ ต้นนี้เลี้ยงไว้ดู นี่อยากได้เป็นฟอร์มกอใหญ่ๆ เพราะว่าเป็นคนที่แบบเห็นต้นไม้ไม่ได้นะคะ พอต้นไม้โตสักพักผ่าหัวอย่างเดียว แต่ว่าต้นนี้นะคะ ก็จะเก็บสะสม สะสมเป็นฟอร์มกอสวยๆไว้ดูเล่นนะคะเพื่อนๆ นี่ต้นฮกหลงเป็นไม้เก่า นี่สวยๆนะคะเพื่อนๆ